คดีอะไรกันบ้างสำหรับงานส่งอาหารที่เขาไม่ได้รับก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆนะครับมือใหม่ที่จะไปสมัครขับแอปพลิเคชันส่งอาหารทุกค่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Get Grab Gojek Foodpanda Robinhood นะครับ Lineman Lalamove นะครับทุกค่ายเลยนะครับอันนี้นะครับพอดีว่ามีคนนะครับถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าพี่คดีอะไรบ้างนะครับที่เขาไม่ได้รับหรือว่าคนที่มีคดีคนที่มีประวัตินะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับโดยนะครับที่ผมจะยกข้อมูลนะครับของ Grab มาให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับข้อมูลหลักๆนะครับของทุกค่ายก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับต้องไปถามเพิ่มเติมนะครับแต่วันนี้นะครับคดีต่างๆนะครับที่งานส่งอาหารนะครับที่เขาไม่ได้รับนะครับผมเอาข้อมูลมาจาก Grab ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมีคดีอะไรกันบ้างนะครับที่เพื่อนๆไม่สามารถสมัครขับกันได้ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องแยกกลุ่มนะครับออกทั้งหมด6กลุ่มก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อความไม่สับสนนะครับแล้วก็ตรงตามข้อมูลของ Grab นะครับเพื่อที่จะไม่งงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสามารถเอาไปอ้างอิงได้ในทุกๆค่ายเลยนะครับเพราะว่าแต่ละค่ายนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีต่างๆนะครับมีความคล้ายคลึงเหมือนกันหมดนะครับต่อให้คุณไปสมัครอันนี้คุณมีประวัติอยู่ในคดีร้ายแรงอันนี้คุณก็ไม่สามารถไปสมัครอีกค่ายหนึ่งได้นะครับเพราะว่าเขาใช้หลักเกณฑ์คล้ายๆกันหมดนะครับทุกคนกลุ่มที่1นะครับความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงความสงบสุขและการก่อให้เกิดภยันอันตรายต่อประชาชนโอ้อ่านยากเหลือเกินนะครับอันนี้ภยันอันตรายน่าจะถูกนะครับมีอยู่ด้วยกัน3ข้อย่อยนะครับความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะ1ทั้งหมดต่อไปนะครับความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะ5ทั้งหมดต่อไปนะครับความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดภยันอันตรายต่อประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาลักษณะที่6ทั้งหมดอ่านยากจริงๆนะครับคำนี้ผมเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยชัดต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับความไม่ว่าการออกเสียงนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับกลุ่มที่2นะครับคดีเกี่ยวกับความผิดทางชีวิตร่างกายเพศและเสรีภาพมีคดีอะไรกันบ้างนะครับฆ่าผู้อื่นหรือพยายามฆ่าผู้อื่นต่อไปนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายต่อไปนะครับข่มขืนกระทำชำเราถัดไปนะครับการกระทำอนาจารหรือเป็นธุระจัดหาเพื่ออนาจารต่อไปนะครับพรากผู้เยาว์ต่อไปนะครับข่มขืนใจโดยใช้กำลังประทุษร้ายใช้อาวุธหรือร่วมกระทำความผิดตั้งแต่5คนขึ้นไปต่อไปนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นกลุ่มที่2นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับต่อไปไปดูกลุ่มที่3กันเลยดีกว่านะครับทุกคนกลุ่มที่3นะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์1ปล้นทรัพย์2ชิงทรัพย์3วิ่งราวทรัพย์4ลักทรัพย์5กรรโชกทรัพย์6รีดเอาทรัพย์7ฉ้อโกงประชาชน8รับของโจรนี่ก็เป็นคดีทั้งหมดนะครับของกลุ่มที่3นะครับที่ไม่สามารถมาทำงานร่วมกับค่าย Delivery ได้นะครับทุกค่ายเลยนะครับเอาไปประยุกต์กันได้นะครับลองดูนะกลุ่มที่4นะครับพระราชบัญญัติการจราจรทางบก1นะครับความผิดฐานขับขี่ขณะเมาสุรานะครับก็นั่นก็คือนะครับเมาแล้วขับนั่นเองต่อไปนะครับความผิดฐานขับขี่ ขณะเสพยาเสพติดให้โทษหรือเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโรคไม่ใช่สิเสพยาตอนขับรถ ต่อไปนะครับ ความผิดฐานขับรถโดยประมาทหรือหวาดเสียวจนอาจให้เกิดเหตุอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สิน คดีนี้ ก็ขับรถโดยประมาทหรือเปล่า แต่ว่าความจริงต้องลองยื่นก่อนนะครับ อันนี้มันแบบค่อนข้างที่จะกำกวมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าคดีนี้แบบเกี่ยวกับอะไรนะครับ4นะครับ ความผิดฐานแข่งรถหรือจัดสนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการแข่งรถโดยมิได้รับอนุญาตนะครับสำหรับกลุ่มที่4นะครับก็มีคดีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับไปดูกลุ่มที่ 5 กันเลยดีกว่านะครับทุกคน กลุ่มที่5นะครับความผิดตามกฎหมายเฉพาะก็จะแยกหัวข้อย่อยมาอีกนะครับ หัวข้อแรกนะครับยาเสพติดผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายครอบครองเพื่อจำหน่าย ครอบครองและก็เสพยาเสพติด ถัดไปนะครับอาวุธและวัตถุระเบิด อาวุธสงคราม อาวุธปืนธรรมดา วัตถุระเบิดโอ้โหข้อนี้ถ้าเกิดใครมีก็นอกจากจะขับรถไม่ได้นะครับก็คงจะโดนติดคุกหัวโตหรือเปล่านะครับสำหรับข้อนี้ต่อไปนะครับความผิดเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีต่อไปนะครับความผิดเกี่ยวกับวัตถุสื่อสิ่งพิมพ์ลามกอนาจารนะครับซึ่งถ้าเกิดใครขายแผ่นซีดีโป๊ไหมพี่โป๊ไหมพี่ก็ตอนนี้ถ้าเกิดโดนจับไปถ้าเกิดตอนนั้นโดนจับไปตอนนี้ก็อาจจะยังขับไม่ได้นะครับต่อไปนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่6นะครับความผิดตามกฎหมายอื่น 1 ความผิดเกี่ยวกับการใช้เช็ค 2 ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 3 ความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็ก 4 ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ 5 ความผิดเกี่ยวกับวัตถุสื่อสิ่งพิมพ์ลามกและอนาจาร 6 ความผิดอื่นตามที่บริษัทเห็นสมควรอันนี้ก็แล้วแต่บริษัทนะครับก็มีทั้งหมดด้วยกัน 6 กลุ่มนะครับสำหรับกลุ่มที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่สามารถไปขับรถได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดมีคดีอยู่ในนี้นะครับก็ไม่สามารถไปสมัครนะครับต่อให้สมัครยังไงนะครับคุณก็ไม่ผ่านหรอกนะครับเพราะว่าเขามีการตรวจประวัติย้อนหลังนะครับยกเว้นอาจจะรอดในตอนแรกนะครับถ้าเกิดเขากลับมาตรวจเจอก็เหมือนเดิมนะครับคุณก็อาจจะโดนปิดระบบได้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลที่ผมหามาให้ทุกคนรับชมในวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับแต่ว่านะครับในทุกๆค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab Get ไม่ใช่ Get สิ Grab Line Man Gojek foodpanda นะครับส่วนใหญ่นะครับใช้คดีคล้ายๆกันหมดนะครับยกเว้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่มีคดีแปลกๆนะครับหรือว่าไม่มั่นใจนะครับว่าเคยโดนคดีนี้หรือว่าอะไรต้องลองสมัครไปก่อนนะครับถ้าผ่านไม่ผ่านยังไงเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเราอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสมมุติว่าไม่ผ่านอีกค่ายหนึ่งแล้วลองไปอีกค่ายหนึ่งได้ไหมต้องลองก่อนนะครับบางค่ายนะครับเขาก็ไม่ได้เข้มงวดในการตรวจขนาดนั้นนะครับแต่ว่าบางครั้งเขาก็อาจจะมีการตรวจประวัติย้อนหลังนะครับซึ่งนานๆทีนะครับบางครั้งเขาก็ตรวจจริงบางครั้งเขาก็ไม่ได้ตรวจจริงนะครับก็ต้องลองสมัครไปก่อนนะครับมันไม่เสียหายหรอกนะครับสมัครนะครับต้องลองนะก็วันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับมีข้อมูลมาให้ทุกคนเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ